โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ได้รับเพลช ประจำเดือนครับจากการทำภารกิจ และบอกเลยว่าวันนี้เดือนนี้เราได้มา 10,000 ครับ เราก็จะเอา 10,000 เนี้ยมาถลุงเพชรกันครับ มา เริ่มจาก M79 ครับ เพราะว่า skin ผมยังไม่มีนะปืนดีๆ ก็คือ skin นี้มันใช้ดีมากดูจากคนอื่นมานะ ก็เลยว่าจะมาจัดซะหน่อยครับผม คือเรามีคูปองส่วนลดราคาไง ขออนุญาตใช้ครับผม 1,300 เพชร ไปก่อนเลยครับ กระบอกแรกของเรา ตูม อุ้ยถาวร2กระบอกมาครับ โอเค มา ตอนนี้เราก็เหลืออยู่ 9,700 เดี๋ยวเรามาจัดชุดรวมพลแก๊งอลเวงกันดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าชุดหลักเราก็จะเอาชุดนี้ครับ ชุดสีม่วงๆเนี่ย ไปครับผม ชุดคุณชายผีสิง ปั๊บ ไปแบบรัวๆครับ 300 เพชร ได้แล้วเหรอ โอ้โห คนละชุด ได้แพ็คเด็กชาย แพ็คเด็กผู้ชายมาครับ กับบิ๊กฟุต โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ถือว่าได้ชุดอื่นมาครับ ก็คือว่าของแถมไปนะ มาครับ ไปต่อ ขอสัก100โทเค็นได้บ่น้อง เราไม่นับแล้วตอนนี้ คือเราได้ของแถมมาปุ๊บเราถอดสมองสุ่ม เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เอาว่ะ มาไปต่อครับ300โทเค็น โอ้โห เป๊ะ โอเค ได้ มาครับ ใช้กี่โทเค็น เอ้า ใช้200โทเค็น โอ้ย โอเคครับ ตอนแรกปกติจะเป็น299 อันนั้นมัน skin ปืนนี่หว่า โอเคครับ มา ชุดผู้หญิง ยังไม่อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาชุดผู้ชายดีกว่า คืออันนี้ก็จะเป็นชุดหลักของเรานะ ปั๊บ กดเลยชุดสุดเฟี้ยวสุดตรึงของเรา โอเค เดี๋ยวเรา มาจัดอะไรต่อดี เดี๋ยวจัดท่าเรือดีกว่าครับ เพชรยังเหลือนะ เพชรยังเหลือจัดต่อเลยครับ มา ขอเฟี้ยวๆได้กินเกี๊ยวแน่นอน มาครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับผม อยากได้ท่าเนี้ย ไม่ใช่ท่านี้นะ หมายถึงไอ้ท่าแบบโบกเรือ ไอ้สีทองอีกอันหนึ่งอะ ปั๊บ โอ้โห รอบนี้ก็ยังเหมาครับ ไอ้เหมา8รอบเนี่ย แล้วก็มาลุ้นท่า โอ้โห ไม่น่ามองมันเลย ไม่น่ามองท่านี้เลย ได้ท่านี้เฉยเลย โถ่เอ้ย เอาใหม่ครับ skin นี้ เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่ม skin นี้ต่อนะ เฮ้ย อันนี้ก็ G36 นี่หว่า ระยะ2กับจอเกาะ1ระยะ2กับจอเกาะ1ผมว่าเอา damage ดีกว่า เพราะว่าเราเล่นต้นเกมนะ แบบว่าเป็น G36 มันมาให้ต้นเกมไง มันไม่ต้องเจาะเกาะเว้ย แล้วก็ระยะ2อ่ะ ถ้าเราเอา damage ไปเลยก็น่าจะแรงไปเลยนะ จากที่ผมคิด โอเค มา เดี๋ยวเราสุ่มเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะละ ไปครับถลุงครับ ช่วงเวลาแห่งการถลุงครับ เติมต่อเติมรหัสครับ รหัสผมต้องของโฟครับ ไปครับ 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 โอ้โห โอ้โหฟินครับพอแบบว่าเราไม่ได้เติมเองแล้วเรามีเพชรนี่แบบว่าใช้ถลุงไม่เหลือใคร ไม่แบ่งใครนะครับหวานเจี๊ยบ โอเค มาครับ เดี๋ยวเราเอาท่าต่อเลย รอบนี้ไม่ขอไอ้ท่าซ้ายสุดนะ ขอท่าตรงสีทองทอง เออ ให้มันได้อย่างนี้ สวย โอเค มันก็คุยกันได้หน่อย นี่แหละท่าที่อยากได้ครับ เดี๋ยวเอาไว้เผื่อแบบจังหวะไหนผมได้ฝึกใช้นะ เดี๋ยวมาค่อยมาโชว์ แต่ว่าเพชรมันยังเหลือว่ะ เดี๋ยวเราหาไอ้ปืนอะไรนะ ผมไปดูแล้วมันปืน100นัดมันอยู่ไหนวะเนี่ย คือปืน100นัดนะผมมีแค่ลั่นหนึ่งนะ ผมอยากได้ลั่นสองไอ้ skin เนี่ย มาครับ อุ้ย99กล่องเลยเหรอ 1,300เพชรได้ถาวรเนี่ย เดี๋ยวดูดิ56กล่อง ไม่ใช่ว่ะ ต้องเท่าไหร่วะถึงจะใช้2,000เพชร ฮะ เฮ้ย นี่ไงเมื่อกี้9เท่าไหร่ อ๋อ96 96กล่อง โอเค96กล่องอุถาวรชัวร์ยังไงก็ถาวรเว้ย เออ โอ้โหถาวรเกือบทุกกระบอก หวานเจี๊ยบ โอเค มา เดี๋ยวเราเอาอันนี้ต่อไว้อัพปืนต่อ อันนี้ต้องใช้40ใช้40 40กล่องนะ ปั๊บ 1,300เพชรจัดไป อุ้ย มาครับ197อัพอะไรได้บ้างน้อง AN ยิงยุง ฟับ มาครับเวล5แต่เวล6โอ้โห เพชรเราเหลือ1,900ผมต้องดองไว้นะ เผื่อแบบอะไรฉุกเฉินมามันจะได้ใช้ ก็น่าจะรอกลางเดือนแหละ ก็ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวรหัสหรืออยากดูรหัสผมก็ลองคอมเมนต์ดูครับเผื่อผมทำโอเคครับผมส่วนคลิปนี้เราจะเข้าสู่ตัวเนื้อหาหลักเลยครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักโดยการที่เราจะเล่น MP40 ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะชอบเห็นผมเล่นเนี่ยพวกลูกซองกันใช่ไหมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาเล่น MP40 ไปตะลุย 1-4 กันดีกว่าครับ ก็ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์หน่อยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อย feed เลย โอเคครับ let's go มา เดี๋ยวเราจะหาปืนลูด SMG เล่นนะผมตอนแรกเพราะว่าเราคงจะคาดหวังให้มันมี MP ตอนแรกนี่คงยากนะครับ นั่นแหละเราก็จะเล่นพวกปืนเราจะไม่เล่นลูกซองเลยประมาณนี้ ก็ถ้ามันไม่ฉุกเฉินนะ มาครับเราก็จะมาตะลุยอะไรดีกว่าไปครับ เดี๋ยวเกมนี้เราก็จะลงที่หอนาฬิกาก่อนละกัน มีปืนบ้าน้อง เล็งก่อน มีแต่เกาะสามอะได้อยู่เนาะ อุ้ยเสียงเฮ้ยเสียงมีคนได้ปืนแล้ว โอ้ใจเย็นๆน้องมัน เอามาร์คมาด้วยอย่าให้เพื่อนมันลุม ไปครับไอ้น้องนี่ไงเจอพี่โอมเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ครับ มา
Double kill.
โอ้โห นี่ไงจับปืนลูดปุ๊บได้เลยคิดคู่ สยิวกิ้วไปดิ แถวนี้โอเคครับหมดแล้ว โถ่เอ้ยถ้ามันมาสักอีกสัก2ตัวนี่มันเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่เสียเลือดเลยคือน่าจะเก็บ4ชิวๆเลยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นทอมสันไปก่อน เราต้องหาพวกตระกูล SMG ดีๆใช้อะ ตอนนี้ว่าเดี๋ยวว่าจะหาพวก MP40 ใช้ก่อน มีใครอยากให้ผมเล่นปืนลูดอะไรก็ลองบอกได้นะ หรือบางทีอาจจะอาจเล่นแบบว่า หลายปืนอยู่ทอมสันเนี้ยแต่ว่าทอมสันเนี่ยผมยังไม่มี skin ปืนนะคือผมรอ skin จอกอ2 damage ลั่น1อยู่ คือ skin นั้นมันโหดนะ ก็ถ้าผมก็เลยไม่ได้ซื้อพวกทอมสันที่มันมารอบตะกี้ ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ ต้องค่อยๆเก็บไป รอ skin โกงครับเพราะว่าถ้าเราซื้อมาก็จะเปลืองตังค์นะ เรียกว่าต้องคุ้มค่าทุกราคา คือตอนนี้เราได้ MP40 มาแล้วนะแต่ว่าผมหาคนไม่เจอเลยว่ะเดินหาทั่วโรงงานก็ไม่มี เราต้องคาดหวังจากเมืองโพชิโนะแล้วล่ะ <laughs> มาร์มีไหม โอเค อย่างน้อยก็มี2ตัววะ มาครับเดี๋ยวเราตะลุยไป ข้างหน้าเรา2ตัวผมต้องอ้อมซ้ายก่อนนะ ไม่มีนะโรงพยาบาล ต้องดูดีๆเลยเดี๋ยวโดนเคาะหัว ช่วงนี้นี่แบบ ผมยิ่งไม่ได้เล่นแรงมาหลายวันผมไม่เล่นแรงเลยอะตั้งแต่แบบลงจากคลิปดองอะ เห็นคนดูบ่นเลยจัดให้ครับ แต่ตอนเนี้ย เจอละ มาครับตัวแรกของเราในเมืองนี้ ไปก่อนเลย
Triple kill.
ไอตัวนี้แบบกล้ามทองมาเลยนะ ไอพวกนี้สายเติมด้วย แม่มันสายเติมไอพวกหนุ่มดันแกะ อุ้ยไอตัวนี้ก็หัวขาวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้สายเติม มาครับ ไอ้น้องอย่าพิ้วพี่บอกว่าอย่าพริ้ว อย่าพริ้วอย่าพิ้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสเต็ปแกนเหรอสเต็ป โดนฮิวอ่ะเดี๋ยวเอาโดนฮิวออกก่อนเดี๋ยวมันพลิกเกม ไปไหนละโอ้ยโอ้ย MP เหมือนกันนี่ว่ามาน้องมาวัดกับพี่ มานี่ไง อุ้ย ไปก่อนครับ
Quadra kill.
โห VIP 8ด้วย ผมยัง VIP 7อยู่เลย เมื่อกี้ข้างหน้าเราเมื่อกี้มีการแซมแดมยิงกันมาดูสิอยู่ไหนวะ เข้าตู้เหรอ เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้นี่ไงเจอแล้ว มา โอ้โอ้โดน โอเคแดงแดง
Dominating.
สวยงามครับ แหมคือเอาชัวร์ไง เดี๋ยวมันไม่ชัวร์เดี๋ยวมันไม่แชร์ โอเคหมดละ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ครับเอากระสุนแดงมา กระสุนแดงนี่ใช้เยอะมากครับ โอเคเรามี1,000 เหรียญเดี๋ยวเราไปซื้อกุญแจเปิดตู้นะ เอ้า เดี๋ยวนะทำไมเปิดตู้ โอ้โห อยู่กันลืมล่ำเลยเปลี่ยนแผนเลยโอ้ใจเย็นๆน้องซื้อโดนฮิวมา โอ้โหจัดจะซื้อกุญแจ เอ้า มาไงเนี่ย เมื่อกี้ผมจะ โอเค
Unstoppable.
เมื่อกี้ผมจะลงไปซื้อสูตรเหลืองนะแล้วพอดีคิดคู่มันยิง เขาเรียกว่าโชคดีไปโอเค โอ้โห ไปครับเอาเหรียญเองมา คือผมจะมาซื้อสูตรเหลืองพอดีเลยเมื่อกี้ไม่ขึ้นไปที่โดนคิดคู่ปาดนะ โอเค มันยังอยู่หรือเปล่า อย่าบอกนะออกไปแล้วไม่กล้าเล่นกับเราเหรอเราอยู่ตัวเดียวนะ หรือเพราะเมื่อกี้เราแบบว่ายิงปุ๊บแล้วมันขึ้นตัว V มันเลยไม่กล้าเล่นกับเราใช่ไหม ไม่มีว่ะ โรงงานก็ไม่เจอ โอเคข้างหน้าเรา บวกกันเออย่างนี้พี่โอมขอแจมด้วยได้ไหม มา เห็นละไอวงไอวอ หุย อิทาจิเหรอ มานี่ไงไปก่อนเลย ซ้ำก่อน ชุบไอ้น้อง โหต้องโดนหิวแล้วล่ะ
Rampage.
โอ้โหเข้ามาอย่างงี้ซ้ายขวา โอ้ชิบหาย มาครับได้เวลาโชว์ผิวก่อนยิงโดนไม่โดนไม่รู้ผิวก่อน ผิวก่อน โอ้ใจเย็นๆน้อง ไอวอหมด อ้า ยา
Team Wipeout.
อุ้ยตัวสุดท้ายยังห้อยโซเนียมา เฮ้ยเกิดใหม่ เอาดี โอ้โหแดงๆไป ไม่โดน เดี๋ยวนะ ชูเพื่อนเหรอน้องมา รู้ตัวไม่ได้ โอ้เชื่ออุตส่าห์แบบมาหล่อๆอุตส่าห์แบบวางเป้าจะยิงหัวโอ้ไม่ตาย โถ่ ไปต่อครับ มาปืนคาถา ซูซาโนะ ปาบ เบื่อเครื่องบิน โอเคถ้ามาอย่างนี้เดี๋ยวเราซัดต้นเกมเลยดีกว่าเกมนี้ ไป ครับ
I hope this battle is as real as it feels.
ลงไฟฟ้า
I've been tricked before.
เดี๋ยวเราลงแถวมุมเมืองเว้ยถ้าเราลงมุมเมืองเนี่ยก็คือถ้าเราลงโกดังเนี่ยมันจะไม่มีใครมาหลอยเราได้เว้ยเพราะว่าแบบไม่มีคนหลอยหลังไงก็เราจะเจอแค่ศัตรูด้านหน้านะ โอเคมา เดี๋ยวพวกเองเจอแน่ละอีสอง ฮะ อะไรเนี่ยสองตีมาอออะไรตรงนี้วะ โอ้โห สองตีมาเลยกับพี่เนี่ยน้อง ไปครับ เฮ้ย ใจเย็น ไป โอเค เอ้ยอย่าเยอะเอาใครโดดข้างหลังเราอีก เฮ้ยน้อง น้อง โอเค
Double kill.
โอ้ย ลงตาสองมันก็เดือดเลยเดี๋ยวเย็นๆนะ
Triple kill.
โอ้โห RPG เฮ้ยยิงกันเองเหรอ ยิงกันโอ้เป็นลิงอีก โอเค ฮะ โอ้มันมาอะไรเยอะแยะวะไอ้น้องเอ้ยตั้งเยอะไม่ลง มาเอาใหม่ก็ได้ เขาเรียกว่าเมื่อกี้นี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็ คือ
I hope this battle is as real as it feels.
ทุกคนคิดเหมือนกันครับว่าจะต้องลงไอ้ โกดังขี้เกลือนี่ของก็มีอยู่2กระบอกก็ยังจะมายิงเราโอ้โถ
I've been tricked before.
ไป เราก็จะไปตะลุยพีคและเราจะลงแบบเดือดๆเลยไหนๆก็ลงที่ไหนก็เดือดเราก็ลงพีคไปเลยดีกว่า ไป ให้ตายเซ่ โหลงมาก็ซองยาวอะอุตส่าห์จะเล่นปืนลูดเล่นไปก่อนแล้วกันชั่วคราวชั่วคราว อุ้ย AC อุ้ยโอ้โหปืนแบบชงจัดอะ คือลงมายังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ใช้ฝีมือเลย93 damage ไปครับ ใครเจอก็ต้องงอมอะยังไม่ทันใช้ฝีมือเลย93 damage <laughs> ลึกกว่าเลย นี่ขนาดแบบ nerf แล้วนะน้อง โอ้โหข้างหน้าเรา ไอตัวนี้มันมาไง ไปก่อนเลยไอ้น้อง
Double kill.
ไปข้างหน้าเราเจอกูแน่ โอ้โหโดนซ้ำ ใครเนี่ยใครเนี่ย มายังไงนี่น้อง โถ่เอ้ย
Triple kill.
กำลังจะยิงตัวข้างหน้าไอ้ตัวนี้มัน วิ่ มาสับสับยิง โอ้โหยากเร็วว่ะ มันไม่โผล่อ่ะเฮ้ยแขนขา เฮ้ยเฮ้ยเสียงเท้า เสียงเท้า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  โอ้ข้างหน้าเรา ไป โอเค MP มาละขอบใจน้อง โอ้โหเมื่อกี้ผมกำลังจะยิงไอ้ตัวนั้นก่อนเสียงเท้าหลุดนะ มาสวย เดี๋ยวเราต้องไปเล่นข้างในครับเดี๋ยวเราโดนหล่อยนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงกันน้องแบ่งพี่ด้วย ไปไหนแล้ว แถวนี้เอ้า เฮ้ยอยู่ข้างในดีกว่าผมกลัวโดนหล่อยหัวในเขาวงกตอะ โอ้โหกลับเงา อะไรของเองเนี่ยโอ้โหซานติโน่ อะ มา รอบนี้มันไม่มีซานติโน่ใช้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราเปิดตา โอเค อย่างนี้เราปิดตัวเดียวครับไอตัวนี้มันยืนเดี่ยวคนเดียว ต้องตัดสินใจให้ไวครับปิดเลยครับตัวนี้ ไหนน้อง หายไปไหนละ นี่ไงเจอหน้าเองละไปครับ
Dominating.
แม่ วิ่งมาเปิดใส่เราเลย รู้ทันนะเอง ข้างหน้ามันตั้งไอ้วอลอีกแล้วไอ้สองตัวนั้นแน่นอนเลย ซื้อเกาะสามไม่ได้ด้วย เอาโดนฮิวไปแทน ทางขวาอุ้ยหน้าเรา โอ้แมงมุม แมงมุมหลบก่อน ใจเย็นๆไอ้น้อง โอ้ชิบหาย อย่าปิดที่ โอเคไอ้วอลคืน
Unstoppable.
เฮ้ยไอ้ตัวนี้นี่ไงกลับเงาไอ้เงาตรงนี้นี่ไง จำชุดเองได้เล่นซานติโน่หรอเล่นซานติโน่หรอ
Rampage.
โอ้โห มันจะจิกดิกจอกล็อกซอกแซกเหมือนแลคตาซอย โถ่เอ้ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวไง ยากหน่อยนะน้อง โอเค เราได้มา7คิวละเมืองเดียว ก็ไม่แย่เรียกว่าดีเลยดีกว่า แต่คนเหลือ33ละ เดี๋ยวเราไปเอา airdrop ดีกว่าไม่ไปดูตรง airdrop เผื่อจะมีคนนะ ไม่ใช่ไปเอา airdrop ไปดูเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่เห็นแสง airdrop ไง เอา มาไงนี่น้อง ไอตัวเดิมนี่ว่าไอซาบิโน่ปะ
Killing spree.
แม่ มันมาซิกดิกแซกแลกซิกดิกซอกล็อก มา หรือว่าเป็นตัวนี้วะ หรือไม่ใช่ เดี๋ยวเรา ตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้วเมืองเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปหาเปิดตู้ดีกว่าเพราะว่าเรามีเหรียญอยู่ 1,300 นี่ พอดีเลย ซื้อชิปไอวอลกับซื้อเปิดตู้ เป๊ะ ไปครับ เกมนี้เราได้8 kill แล้วเราค่อยๆเล่นได้แล้วนะเพราะว่าตานี้นี่คือน่าจะได้ kill เยอะอยู่ท้ายเกมอ่ะ มันชุบกันน่าจะแบบ ชุบกันไม่หวั่นไม่หวั่น ไป ก็ซีพลี มีไหมจ๊ะ มีอยู่แล้ว โอเค ข้างล่างเรา ไม่มีคน ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ มันเปิดล่าเราเหรอ เอาดีน้องเปิดล่าเลยเหรอยิงมันก็ต้องชนหน่อยแล้วพี่โอมีกรอดสีแล้วเนี่ย มาร์ฟเดี๋ยวเรามาเช็คศักยภาพ ว่าพวกเองจะไหวหรือเปล่า แต่มันก็เข้ามาหาเราอยู่นะ อย่างนี้เราได้เล่นนะเนี่ย โอ้โหตรงมาเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ยแต่มันมีอ้อมซ้าย มาร์ฟเฮ้ยเฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะเฮ้ยมันยิงอะไร ทำไมอยู่มันก็กดยิง อุ้ยเข้าหัวโอ้โหแต่ไม่สองไม่โดน ไปก่อน นี่ไง AC AC นี่ขนาดไม่เอา skill ยิงไม่เอา skill ยิงไกลมานะน้อง
Killing spree.
ซ้ำก่อน
Killing spree.
โอ้โหแดงแดง เกือบตายไป
Killing spree.
โอ้โหหวานเจี๊ยบดักวง ไม้น้อง ตัวสุดท้ายละ เอ็งหนีไม่รอดแล้วล่ะเอ็งก็ต้องเข้าวงหรือเอ็งต้องไปชุบเพื่อน
Team wipeout.
หวานเจี๊ยบครับ ไม่เลือกชุบแต่เลือกมาอย่างนี้ก็เต็มเหม่ง โอเค เคลียร์ไปได้แบบชิวๆนะ คือต้องบอกเลยว่าเพื่อนเองพลาดมากที่มาเปิดตาล่าใส่พี่ โอ้โห เปิดถูกตัวซะด้วย แหมพวกนี้ ของไม่ค่อยฟูเท่าไหร่เลยนะแต่ปืนก็แบบมีแต่พวกปืนไกลดีๆอ่ะแต่ว่าปืนไกลนี่แบบเสียงเคงมากเลย โอเค เคลียร์ไป ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าวงแล้ว แล้วผมต้องบอกก่อนนะว่าตอนช่วงนี้เนี่ยผมได้ stream TikTok นะ ก็คือแบ่งเวลามา stream TikTok ด้วย เพราะว่า ผมไม่มีตังค์ครับผม เพราะว่าผมขี้เกียจไปนะเดือนที่แล้วแบบว่าป่วยไปครึ่งเดือนเงี้ย แล้วมันไม่ได้ลงคลิปเลย แล้วพอมาลงคลิปปุ๊บยอดวิวก็เริ่มหายเงี้ย หรือคลิปคอนเทนต์มันก็ เดิมๆอ่ะเนาะคนดู เพราะว่าปกติผมเล่นเป็นคนแบบสายเล่น1-4ไง ถ้าสุ่มแชทโลกก็คลิปในช่องผมมันไม่ค่อย feed อ่ะ เพราะว่าแล้วอยากแต่ว่า skill play ผมก็ไม่ค่อยเก่งมากอะเรื่องการเล่นอะอะไรแบบเนี้ย ก็คือ skill play ผมอ่อนนะ ได้แค่1-4อย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ ส่วนคลิปก็คือเดี๋ยวนี้ในงานรู้สึกงานมันก็เยอะขึ้นนะ แต่อยากจะมีตังค์ไง เขาเรียกว่าทำงานเยอะสวนทางกับรายได้ <laughs> เลยจะมา stream TikTok ด้วย คลิปก็อาจจะแบบลง2วันครั้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ผมกำลังพยายามดูปรับแผนตัวเองใหม่นะ ก็ฝากคนดูแบบว่าติดตามดูผมต่อด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมก็จะพยายามทำให้นะ แต่ว่าอยากให้ผมปรับปรุงเรื่องอะไรนะฝากคอมเมนต์หน่อยนะคนดู เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ คือแบบว่าลองเสนอมาอย่างเงี้ย ส่วนพวก skill เนี่ยก็อาจจะมีพวกจำเจเดิมๆเพราะว่า skill ผมเนี่ยเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็คือแบบว่าเล่นเป็นแต่พวกทัตสึยะเงี้ย แต่ว่าจะอาจจะมีแบบปรับมาเล่น skill อื่นให้ดูนะ อย่างแบบเล่นโคโน่เงี้ย หรือว่าเล่นพวกแบบ skill โคด้าเงี้ย แต่ว่า skill พวกนี้นะผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่า ผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นพวก skill ที่มันแบบใช้ได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย แต่ถ้าโคโน่อย่างเช่นว่ามันใช้ครั้งเดียวปุ๊บแล้วพอเราไม่มีก็คือเหมือนเราเดินอ้วนเลย แล้วยิ่งโดน1-4สมัยเนี้ยมันเป็นพวกแบบ AC อย่างเงี้ยมันโดนไปเงี้ย และไอ้ wall มันก็น้อยลงเงี้ยมันทำให้แบบเล่นยากขึ้นนะ ก็ถ้าแบบใครอยากดูก็ลองฝากคอมเมนต์ละกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่ว่าจะตายบ่อยนะ แบบไม่เอาแบบ เน้นเอาแบบ20 kill ค่อยเอามาลงเงี้ยโอ้โหทำโคตรนานกว่าจะได้แต่ละตาคือแบบ คือสยองอ่ะเล่นจนร้องไห้อ่ะโอ้โหสู้ไม่ได้เลยเจอบาง skill เงี้ยโกงโกงอ่ะเยอะ และเดี๋ยวนี้น่ะคนมันเริ่มเก่งขึ้นด้วยไงไอ้ wall ใครก็ไวไวอย่างเงี้ยก็แบบต้องใช้แค่แบบลูกประสบการณ์เข้าสู้เอานะ แต่ว่าก็จะลองดูนะคนดู อย่างพวก skill โคด้าเราอาจจะไม่ได้ลงนานด้วยออสการ์นี่ก็ เป็น skill ที่แบบว่าใช้ดีนะ skill ออสการ์ก็โหดแต่ว่าผมใช้ได้รอบเดียวไงใช้รอบเดียวปุ๊บถ้าโดนศัตรูโถมเข้ามาก็หมดแล้ว หมดครับทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเล่นวันไหนที่แบบเราเล่นยิงหัวไม่เข้ามือเงี้ย หรือถ้าเราแบบอยากคนดูอยากเห็นเล่นปืนอื่นเงี้ยมันก็ต้องเล่น skill ที่มันโกงๆเงี้ยมันก็ต้องแบบแลกๆกันไป ถ้าแบบว่าเล่นปืนที่มันแบบเบาๆเงี้ยหรืออยากเล่นแบบปืน AN อย่างเงี้ยโอ้โหยิงใครไม่เข้า <laughs> ปืนแม็ก10โอ้โหสยองกึ๋ม โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าตัวเกมดีกว่า คือตอนนี้เราก็ชิลแล้วนะเข้าวงมานี่แบบเดินมาไม่เจอใครเลย มีข้างหน้าตัวเดียวเนี่ย เห็นไหมไอ้ wall โคตรไวเลยปกตินี่ต้องเม็ด3นี่ต้องได้ยิงนะอันนี้คือแบบไอ้ wall ไวแซวมี step มีสไตล์เดี๋ยวเราปาดครับอุ้ยซ้ายมูแฮกเกอร์ต้องปาดตรงนี้ละ โอเคครับไปก่อน
Killing spree.
โอ้ย ไข่ล้อซะด้วยตัวนี้ มันไข่ล้อใส่เราเฮ้ย ซ้ายเราเป็นไรเนี่ย
Killing spree.
เมื่อกี้ซ้ายมันยิงเรามาได้ไงเนี่ย ไม่รู้ว่าปืนอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยๆไป แม่ อย่าไปยุ่งกับมันนะทางซ้ายคือมันใส่เก็บเสียงไงเรามองไม่เห็นอะ คือถ้าผมรู้จุดผมเข้าไปเล่นอยู่นะแต่ถ้าเราไม่รู้จุดถ้าเราเข้าไปอาจจะโดนเต็มเหม่ง มองไม่เห็นว่ะ มองไม่เห็นจริงอะ อุ้ยยาฟ้าสวย เดี๋ยวเราไปอยู่ข้างบนดีกว่า หามุมนะตอนนี้ผมต้องหาก่อนว่า ตำแหน่งศัตรูอยู่ไหนนะจะเดินไปมั่วๆไม่ได้ เฮ้ย ยิงมันตรงไหนอะ ซ้ายหรอเฮ้ยยิงอีกแล้ว บ้านเหลือบ้านโดเรมอนเหรอ ไม่ใช่ ไม่มีนะ คือมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ แอบเนียนมากมันรอยิงเราฟรีอย่างเดียวเลย ขวาก็ไม่มี ถ้าเล่นเราคงโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวบาเลสเหรอ มันไม่ใช่สไนอ่ะมันไม่ใช่ AW อ่ะเพราะว่าเลือดเราไม่ลด150ช่างมันเดี๋ยวเราไปเล่นทางซ้ายดีกว่าไปดูหนังหน้ามันหน่อยว่าเป็นยังไง ผมไม่ไหวละ คือ มันจะเกินไปหน่อยละคือมันตอดฟรีมันยิงตอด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 นี่มันไม่เปิดตำแหน่งอะ เดี๋ยวเช็คขวาก่อน ขวาไม่มีโอเคเราเล่นซ้ายได้นะ อย่างน้อยถ้าเราเล่นซ้ายที่ขวาก็ยังจะไม่ดันมา ไม่มี เฮ้ย เปิดโดนนี่แหละมาปล่อยโดน มองไม่เห็นปุ๊บเอาโดนเปิดดิ มาร์โอ้ยเจอแล้ว ไม่น้อง ยิงพี่เหรอตัวนี้ใช่ไหมสารภาพสารรูปมา เฮ้ย นั่นไงเล่นบาเลสกูว่าแล้ว เฮ้ย ทำเราหล่อนคือผมเสียวมันยิงหัวไง คือเราอุตส่าห์ได้มาเราได้มาตั้งหลายคิวนี่เราจะไม่จบที่นี่นะ เหลืออยู่5ตัวตอนนี้ โล่งๆไม่มีว่ะไม่มีใครให้ยิงฟรีเลยนะ ไปไหนละ โอ้โหหัวสะพานไม่ได้ครับห้ามเล่นโล่งนะ คือไอ้วอลเราน้อยเราต้องไปเล่นตามบ้าน โอเคครับถอยมาก่อน เอายาฟ้ามา มาครับตอนนี้ได้เวลาละปิดจ็อบปิดจบ เอ้า เหลือ 1-4 แล้วเนี่ย ชัวร์เลย อุ้ยเฮ้ยขวาขวา โอ้โหอยู่ห่าง โอ้โหบะอ้าย AW เหรอเมื่อกี้ โอ้ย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 แบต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 ใจเย็นเย็นน้อง โอ้โหแจ้งเตือนแบต 20% ถูกเวลามาก แม่ โอ้ยซาติโน่ไอตัวเดิมปะเนี่ย โอ้โห ชุดนี้ใช่เลย ปิดก่อนครับ มาไอ้น้อง ซ้ำไม่ได้วะงั้นเอาระเบิดไปแดกแล้วกัน โอเค มาไม่ให้ชุบเว้ย ซ้ายนี่ก็จะเล่นอย่างเดียวเลย
Killing spree.
เราต้องออกซ้ายไกล โอ้โหมาอีกแล้วดักอีกแล้วมา ซ้ายไกลก่อนปิดแป๊บมา จะบีบจะบีบจะบีบมุมเล่นด้วยแน่ จะบีบมุมเล่นเหรอไอ้น้อง อ่ะ ดันมาไหมเฮ้ยพันยา ว้าวแล้วมันมาซ้ายปิดตัวนี้ก่อนเลยหวานเจี๊ยบ มา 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 มาอยู่มา โอ้โห หวานเจี๊ยบโมเย โอเคครับคนดูก็จบไปแล้วเป็นไงก็ ลงมาให้หาคิดถึงครับผม skill แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเห็นแต่แก่นสกุระเยอะไงลงมาให้หาคิดถึงนะ โอเคคนดูก็เนี่ยผมก็เล่นมาแต่เมื่อวานแล้วผมก็มันจะมาลงวันนี้นะ ก็คือรีบเล่นรีบลงให้ดูเลย โอเคก็เพื่อนๆชอบหรือเปล่าก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม